กราบสบายดีและสวัสดีพี่ๆน้องๆ FC ทุกๆท่าน วันนี้มาพบกับบ่าวลุยอีกแล้วเนาะพี่น้องเอ๋ยเป็นจะไดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจและก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวลุยนำเด้อเนาะสำหรับเรื่องราวในวันนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่าวลุยมี เรื่องราวของอาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินทุกคนที่เพิ่นได้ เว้าถึงหรือว่าพูดถึงอิทธิพลของจีนในลุ่มแม่น้ำโขงหรือว่าในลุ่มแม่น้ำโขงเนาะโดยเฉพาะแม่น การพัฒนาร่วมกับประเทศลาวเฮาเนาะว่าประเทศจีนกับลาวเฮามีการพัฒนาร่วมกันแนวใดแด่ทุกคนโดยเฉพาะแม่นเรื่องการพัฒนาด้านการขนส่งก็คือทางรถไฟความเร็วสูงดังที่เรารู้ใน ทุกวันนี้แล้วเนาะนอกจากนั้นก็ยังมีการพัฒนาเขื่อนไฟฟ้าอีกหลายๆแห่งทุกคนรวมทั้ง การขุดค้นแร่ธาตุอีกอย่างหลายๆอย่างแล้วก็อีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่น่าสนใจที่อาจารย์ทรงฤทธิ์พลเงินเพิ่นได้ออกมาเว้าถึงเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวนี้เนาะและก็มีการเชื่อมโยงกับหลายๆประเทศในบรรดาอาเซียนเฮานี้คือในใดแด่ทุกคนโดยเฉพาะแม่นประเทศไทยประเทศมาเลเซียเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียที่จะมีการเชื่อมโยงกันหรือว่าพัฒนาร่วมกันในอนาคตท่านแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของอาจารย์ ทรงฤทธิ์พลเงินที่เพิ่นได้ออกมาเว้าถึงเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวนี้เนาะก่อนอื่นบ่ลุยก็ต้องขอ ขอบพระคุณและว่าขอขอบใจที่ได้นำเอาเรื่องราวของอาจารย์มานำเสนอมาเผยแพร่ต่อให้พ่อพี่น้องได้รับฟังอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เนาะบ่ลุยคิดว่ามันเป็นสิ่งอันใดที่หลายๆคนยังบ่ทันรู้และก็ยังบ่ทันเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาของประเทศจีนในลุ่มแม่น้ำโขงก็คือในบรรดาประเทศอาเซียนเฮานี้เนาะว่าเพิ่นมีการพัฒนาและก็มีแผนยุทธศาสตร์แนวใดร่วมกันแด่โดยเฉพาะแม่นกับประเทศลาวเฮาเนาะเดี๋ยวเราจะไปรับฟังเรื่องราวนี้พร้อมๆกันทุกคนลาวจังมารวมกันหลังจากที่รับชมวิดีโอจบไปเนาะ
ก็คือเราต้องการอะไรจีนตอบสนอง จีนต้องการอะไรเราก็ตอบสนอง ไม่มีคำว่าปฏิเสธระหว่างกัน เพราะยุทธศาสตร์ตรงกันมากที่สุด นะครับ ตั้งแต่ไล่เลียงมา มันก็เลยทำให้ทั้งสองประเทศนี้นะครับ เกื้อหนุนซึ่งกันและกัน จนทุกวันนี้ต้องพูดอย่างนี้นะ แลนด์ลิงก์ของเรามันก็คือส่วนหนึ่งของอีไตอีลู 100%
จีนเนี่ยอิทธิพลเยอะมากในอาเซียนในลุ่มแม่น้ำโขงค่ะอาจารย์เราไล่มาจากประเทศลาวก่อนดีไหมคะว่า อิทธิพลของจีนในสปป.ลาวเนี่ยเขาทำอะไรให้กันบ้างแล้วก็มีอิทธิพลต่อลาวมากน้อยขนาดไหน
คือ มันไม่ใช่อยู่ๆเขาจะมีอิทธิพลขึ้นมา ในทันทีนะครับ เพราะว่าการพัฒนาจีนเนี่ยมันมีความต่อเนื่อง เนื่องจากว่ามีพรรคเดียว แล้วก็แผนการของเขาเนี่ยเขาก็จะมีการทบทวนทุกๆ5ปี ตามสมัชชาพรรคทุกครั้งนะครับ แล้วก็การทบทวนนโยบายอะไรต่างๆแม้กระทั่งเรื่องการพัฒนาการเชื่อมโยงอะไรต่างๆจีนจะวิเคราะห์อย่างทะลุปรุโปร่ง กับกระแสโลก แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ชิด เขาจะวิเคราะห์ถึงขนาดว่ามันมีอะไร ที่สามารถไปด้วยกัน อะไรที่เป็นสิ่งที่ขัดขวางความสัมพันธ์ เพราะนั้นวิถีของจีนนะไม่ว่าจะเป็นยุคไหนสมัยไหน เขาจะเอาประเทศชาติเขาเนี่ยเป็นตัวตั้ง แล้วก็การที่จะขยายความสัมพันธ์ไปกับมิติไหนเนี่ย เขาก็จะดูว่าศักยภาพของเขานั้นมีอยู่เยี่ยงไร อย่างกรณีของแม่น้ำโขงเนี่ยต้องมองอย่างนี้นะครับก็คือว่า ในยุค ที่จีนเปิดประเทศ แล้วก็พัฒนาประเทศด้วยการ ใช้พื้นที่ในที่มีศักยภาพให้เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษ นะฮะ เขาก็เปิดตั้งแต่ชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกแล้วก็ลึกเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาในแผ่นดินใหญ่เรื่อยๆแล้วก็ส่วนพื้นที่ที่มันไม่มีทะเลมันก็จะเป็นพื้นที่ที่ไกลปืนเที่ยงมาก แต่ด้วยความ เขาก็จะยึดถือในเรื่องภูมิศาสตร์ของเขาเป็นหลัก ว่าอันไหนที่จะเอื้อในการเชื่อมโยง นะฮะ ในวันที่สหภาพโซเวียตล่มสลายสิ่งหนึ่งซึ่งจีนต้องมองก็คือว่าจีนจะต้องไม่เป็นอย่างสหภาพโซเวียต จีนจะต้องอยู่รอดปลอดภัย ก็เลยเป็นที่มานะครับก็คือสหภาพโซเวียตล่มสลายธันวา 1991 มันก็คือการสิ้นสุดของสงครามเย็น แต่มันก็คือจุดเริ่มต้นของโลกาภิวัตน์ที่มีอเมริกาเป็นใหญ่ที่สุด จีนก็ต้องดิ้นรน ให้ตัวเองอยู่รอดในยุคโลกาภิวัตน์เช่นเดียวกัน นะฮะ แล้วพอมองมาที่แม่น้ำโขง คือแม่น้ำมันมีอยู่แล้ว ในขณะที่มณฑลหยุนหนานเนี่ยไม่มีทะเล ไม่ติดทะเลแต่มีแม่น้ำโขง แล้วภูมิประเทศในหลักของการเชื่อมโยง แม่น้ำโขงเนี่ยมันทะลุทะลวงมาอีก5ประเทศ พม่า ลาวไทยกัมพูชาและไปลงสู่มหาสมุทร แปซิฟิกหรือทะเลจีนใต้ที่แม่โขงเดลต้าทางภาคใต้ของเวียดนาม นะฮะเพราะฉะนั้น จีนก็เลยให้ความสำคัญกับแม่น้ำโขงมาก จีนเรียกแม่น้ำโขงว่าแม่น้ำล้านช้าง ตามภาษาลาว เพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยแม่น้ำล้านช้างเนี่ยมันเป็นแม่น้ำที่ไหลผ่ากลางอาณาจักรล้านช้าง นะฮะจีนก็เลยเรียกตามคำโบราณนั้น แต่ว่าพอมาอยู่ยุคสมัยใหม่จีนก็เปลี่ยนคำว่าล้านช้างเป็นหลานช้างเจียง ไม่ใช่ล้านช้างแบบลาวแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยอธิบายว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ หยุนหนานไม่มีทางออกสู่ทะเลแต่ว่านโยบายของจีนก็คือว่าฉันจะต้องเชื่อม กับอาเซียน ด้วยแม่น้ำโขง ก็เลยเป็นที่มาของนโยบายอันหนึ่ง ที่จีนจะพัฒนาหยุนหนาน โดยใช้นโยบายอันนี้ ว่าการมุ่งสู่ใต้ นะครับโดยนับจากหยุนหนานลงมา โดยใช้แม่น้ำโขงนั้นเป็นหัวใจสำคัญ เราก็จะเห็น ข้อตกลงในการเชื่อมโยงการเดินเรือ ระหว่าง จีนในที่นี้ก็คือมณฑลหยุนหนาน นะฮะ แล้วก็ลาวพม่าและไทย เป็นการร่วมมือระหว่าง4ประเทศ ประเทศของจีนก็คือหยุนหนานเป็นหลัก มี14ท่าเรือ แล้วจุดมุ่งหมายของการขนส่งมีอยู่2อย่าง คือการขนส่งสินค้า นะครับแล้วก็โดยสารคำว่าโดยสารอันนี้เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยว เป็นหลัก นะฮะ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้น ของการแสดงให้เห็นว่าจีนเนี่ยให้ความสำคัญกับแม่น้ำสายนี้ นะครับเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนั้นเราก็จะเห็นการระเบิดแก่ง ใช่ไหม การระเบิดแก่งอันนึงแหละแล้วพร้อมๆกับการระเบิดแก่งเนี่ยจีนก็สำรวจว่าจะพัฒนาการเชื่อมโยงทางถนนได้อย่างไร ควบคู่กันไป แต่ว่าให้ความสำคัญกับแม่น้ำก่อนเพราะว่าแม่น้ำมีอยู่แล้ว แล้วการพัฒนาล่องน้ำเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่าการที่จะ สร้างถนน เพราะการสร้างถนนเนี่ยมันต้องผ่านภูเขาเยอะแยะมากมายซึ่งมันใช้เงินงบประมาณมหาศาลมาก จีนก็เลยทุ่มเทให้กับการเดินเรือ ในระยะแรก นะครับทุกวันนี้เราก็จะเห็นการขนส่งทางเรือซึ่งมากขึ้นทุกวัน นะครับก็คือนั่นแหละฮะจริงๆเป้าหมายปลายทางของจีนเนี่ยก็คือมันมีท่าเรือในจีนอยู่4ท่าเรือ นะครับก็คือซือเหมา นะมาที่เชียงรุ่งนะครับแล้วก็มาสิ้นสุดตรงปลายแม่น้ำโขงในเขตของจีนเขาเรียกว่ากวนเลย ก็จะมีอยู่4ท่าเรือหลัก แล้วก็ลงมาเนี่ยก็จะมี2ท่าเรือของพม่า แล้วก็2ท่าเรือของไทย4ท่าเรือของลาว นะครับรวมแล้วก็คือ14พอมันเป็น14แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งซึ่งมันมีความสำคัญมากก็คือว่า จีนในยุคนั้นเนี่ยต้องการทะลุทะลวงไปถึงปลายทางที่หลวงพระบาง เพราะว่าหลวงพระบางในห้วงเวลานั้นเป็นเมืองมรดกโลกแล้ว จีนก็อยากเชื่อมไปถึงตรงนั้น นะครับแต่เนื่องจากว่ามันมีแก่งเยอะมากแก่งหินเนี่ยมันขวางเส้นทางการเดินเรือ แล้วก็ NGO ในประเทศไทยก็คือฝ่ายที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในแม่น้ำโขงเนี่ยนะครับก็ต้านการระเบิดแก่ง ก็เลยทุกวันนี้ก็เลยการเดินเรือก็ยังโดยเรือขนส่งสินค้าที่มีระหว่างตั้งแต่300ตันขึ้นไป จนถึง500ตันเนี่ยนะครับ มันยังไม่สามารถที่จะผ่านเชียงแสนได้เลยเพราะว่ามันมีแก่งขนาดใหญ่ที่เขาเรียกว่าแก่งคอนผีหลวง นะฮะอยู่ตรงนั้น ด้วยเราต้านไม่ให้มีการระเบิดจนทุกวันนี้จีนก็ได้ยกเลิกแผนการที่จะระเบิดแก่งอันนั้นแล้วเรียบร้อยเพราะว่าอะไร เพราะว่าคู่ขนานและพัฒนาการมาเรื่อยๆนะฮะหลังจากที่มีการเดินเรือแล้วจีนก็ได้มีการพัฒนาเส้นทางของตัวเองมาเรื่อยๆ จากคุนหมิง ถ้าเราไปคุนหมิงเราจะเห็นถนนหนทางเนี่ยทันสมัยมาก นะครับก็เชื่อมมาจนถึงชายแดนลาว แต่ว่าเนื่องจากว่าลาวเนี่ยมันคือพ้นเขตแดนของจีนละจีนก็ได้พัฒนาเส้นทางอันหนึ่งก็คือถนนหมายเลข3ถ้านึกไม่ออกก็คือมาเชื่อมมาถึงที่เชียงของบ้านเรานั่นแหละ นะฮะถนนหมายเลข3ก็เชื่อมโยงแล้วก็จีนเขาใช้ประโยชน์มาโดยตลอดเรือก็ใช้นะครับถนนก็ใช้ แล้วก็อยู่มาวันหนึ่งนะฮะ จีนมีเทคโนโลยีรถไฟ ไม่มีใครคาดคิดว่าการมุ่งสู่ใต้ของจีนเมื่อปี 1993 นั้นเนี่ย มันจะสามารถมาบรรลุผลเมื่อปี 2023 มีรถไฟ แต่จริงๆต้องนับตั้งแต่ 2021 แต่ว่าพอมันมาเจอโควิดเจออะไรเนี่ยก็เลยต้อง มาเชื่อมโยงระหว่างประเทศได้จริงๆคือ 2023 ก็คือรถไฟมาจากคุนหมิงถึงเวียงจันทน์ นะครับไอ้ที่มันคู่กันมาเนี่ยเราจะเห็นพัฒนาการเลย ว่าจีนเนี่ยให้ความสำคัญกับมุ่งสู่ใต้ มาโดยตลอด แล้วก็มีการขยายตามศักยภาพและความสามารถที่จีนมี จากเดินเรือ มาสู่ถนน ที่เป็นมอเตอร์เวย์ เชื่อมโยงระหว่างเมืองระหว่างจังหวัดระหว่างพื้นที่และรวมไปถึงข้ามแดนมาที่ลาว นะครับอย่างเราจะเห็นถนนจีนเนี่ยมันกว้างมาจนถึงบ่อเต็นใช่ไหม พอมาถึงบ่อเต็นเสร็จปุ๊บมันจะแคบลงก็เพราะว่ารัฐบาลลาวมีเงินไม่พอ แต่จีนก็เข้ามาตามลงทุนแล้วทุกวันนี้สิ่งที่เราจะเห็นนะฮะในเร็ววันนี้ จีนได้สำรวจแล้วไอ้เส้นทางหมายเลข3ที่เชื่อม จากบ่อเต็นผ่านมาที่หลวงน้ำทา นะครับแล้วมาถึงเมืองห้วยทรายแล้วก็ข้ามมาที่เชียงของในจังหวัดเชียงรายของประเทศไทย ต่อไปนี้มันจะไม่ใช่ถนนเส้นเล็กๆ2เลน ที่คดโค้งไปมาตามภูเขา นะฮะ แต่มันจะเป็นมอเตอร์เวย์มาตรฐานเดียวกันกับที่อยู่ในจีน มันจะย่นระยะทางที่มีความยาวอยู่ประมาณ225กิโลเมตร ที่มันโค้งไปโค้งมาเนี่ยมันจะเหลืออยู่ประมาณ140กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเป็นเส้นตรง ด้วยทุนจีน การลงทุนของจีนในลาวอันนี้แหละมาแมทช์กับสิ่งที่ลาวต้องการ มาแมทช์กับลาวยังไงก็เพราะว่าแผนยุทธศาสตร์ของลาวตั้งแต่ลาวเข้ามาสู่การเป็นสมาชิกของอาเซียน นะครับปี 1997 ลาวเข้ามาเป็นสมาชิกอาเซียน และแผนการหลักของลาวคือ เราจะเคยได้ยินคำว่าลาวเนี่ยไม่มีทางออกสู่ทะเลเขาเรียกว่าประเทศที่ถูกปิดล้อมเขาเรียกว่าแลนด์ล็อก แต่ทีนี้พอมีการพัฒนาในลุ่มแม่น้ำโขงนะฮะสิ่งที่เรียกว่าแลนด์ล็อกเนี่ยลาวเลยแปลงร่างตัวเองเป็นแลนด์ลิงก์ พอมาเป็นแลนด์ลิงก์เสร็จปุ๊บนะฮะ มาผนวกกับมุ่งสู่ใต้ของจีน ก็เลยทำให้ match กันพอดีในแผนยุทธศาสตร์ที่ว่านี้มุ่งสู่ใต้ของจีน ก็คือนโยบายที่เกื้อหนุนแลนด์ลิงก์ของลาว เห็นไหมนี่คือสิ่งที่เขาไปด้วยกันแล้วเรียบร้อยเพราะฉะนั้นการพัฒนาในยุทธศาสตร์ของจีนที่จะเชื่อมโยงอาเซียนในสิ่งที่เรียกว่ามุ่งสู่ใต้นั้น ได้รับการขานรับจากลาว 100% นี่คือจุดแรก จุดที่สอง ลาวได้มีการสำรวจ นะครับในลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยลาวสำรวจลุ่มน้ำ ของตัวเองในประเทศ ลาวมี15แม่น้ำ ที่ไหลลงสู่แม่น้ำโขง และทั้ง15สายน้ำนี้ มันมีความ สำคัญต่อการที่จะพัฒนาพลังงานสะอาด จากน้ำ นั่นก็คือการสร้างเขื่อน อันนี้แหละ มันก็เลยกลายเป็นจุดที่ทำให้ลาวเนี่ยนอกจากจะมุ่งสู่การเป็นแลนด์ลิงก์ ประเทศที่เชื่อมโยงในลุ่มแม่น้ำโขงแล้ว ลาวยังจะพัฒนาตัวเองไปสู่การเป็นแบตเตอรี่ จุดเริ่มแรกลาวใช้คำว่า Battery of Asia นะครับแต่พอเข้าสู่อาเซียน 1997 ลาวก็เลยบอกว่าอ่ะไม่ต้องเอเชียก็ได้เอาเป็น Battery of ASEAN ภาษาลาวเรียกว่าหม้อไฟของอาเซียน โดยมุ่งเน้นที่การสร้างเขื่อนพลังงานไฟฟ้าจากน้ำนะฮะ แต่ลาวมีทุนทรัพย์จำกัด ในขณะที่จีนนอกจากจะสร้างถนน เดินเรือ และรถไฟแล้ว ในสายน้ำโขงที่อยู่ในส่วนของจีน นะฮะ ก็ยังสร้างเขื่อน พลังงานไฟฟ้าจากน้ำเช่นเดียวกัน ทุกวันนี้สร้างเสร็จแล้วนะครับก็คือ12เขื่อน และยังจะมีอีกเพิ่มอีก2เป็น14เขื่อน แล้วก็ทุกวันนี้ เนื่องจากมันมีพลังงานทางเลือกในมณฑลยุนหนาน ไอ้เขื่อนไฟฟ้าในแม่น้ำโขงเนี่ยมันก็เลยเป็นไฟฟ้าที่ล้น การใช้ในยุนหนาน แต่ การที่ลาวจะเป็นแบตเตอรี่เป็นหม้อไฟของอาเซียนเนี่ย มันก็แมทช์กันอีกกับจีน ก็เลยกลายเป็นว่ายุทธศาสตร์สองอันนี้ไปด้วยกัน จีนกับลาวก็เลยเกื้อหนุนกันในยุทธศาสตร์สองประเทศนี้ ทุกวันนี้ลาวกับจีนก็เลยเรียกการเป็นหุ้นส่วนนี้ว่า หุ้นส่วนยุทธศาสตร์ ร่วมชะตากรรม อย่างรอบด้าน หมายความว่ามีทุกข์ร่วมต้านมีสุขร่วมเสพนะครับก็คือเราต้องการอะไรจีนตอบสนอง จีนต้องการอะไรลาวก็ตอบสนอง ไม่มีคำว่าปฏิเสธระหว่างกันเพราะยุทธศาสตร์ตรงกันมากที่สุด นะครับตั้งแต่ไล่เลียงมา มันก็เลยทำให้ทั้งสองประเทศนี้นะครับเกื้อหนุนซึ่งกันและกันจนทุกวันนี้ต้องพูดอย่างนี้นะ แลนด์ลิงก์ของลาวมันก็คือส่วนหนึ่งของอีไตอีลู 100% นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ของลาวที่จะเป็นแบตเตอรี่ของอาเซียน มันก็คือโครงการเชื่อมโยงไฟฟ้า ของจีนที่มาเชื่อมกับลาว เพื่อที่จะ ควบรวมเป็นหนึ่งเดียวกับอาเซียนเพราะในอาเซียนเนี่ยมีโครงการความร่วมมือด้านพลังงานที่เรียกว่าอาเซียน Power Grid อยู่แล้ว นะครับแล้วสิ่งหนึ่งซึ่งเราเห็นเป็นรูปธรรมแล้วทุกวันนี้ ก็คือ การร่วมทุน ระหว่างจีนกับลาว ในเรื่องของพลังงานไฟฟ้า โดยนะครับรัฐวิสาหกิจไฟฟ้าลาวเนี่ย ได้แปรรูป โครงข่ายของสายส่งพลังงานไฟฟ้าแรงสูง ทั้งหมด เป็นบริษัทร่วมทุนกับจีน นะครับร่วมทุนกันมาแล้วตั้งแต่ปี 2021 มาแล้ว แล้วทุกวันนี้ กริดก็คือ สายส่งไฟฟ้า จากทุกเขื่อน ในจีนบนแม่น้ำโขง ได้เชื่อมโยงกับสายส่งในลาวแล้วเรียบร้อย ในขณะที่ลาว เป็นแบตเตอรี่ของอาเซียนภายใต้อาเซียน Power Grid นั่นหมายความว่ากริดไฟฟ้าของยุนหนาน เชื่อมโยงกริดไฟฟ้าของแบตเตอรี่ of อาเซียน และลาวก็เชื่อมโยงกับอาเซียนมาไทย ไปที่มาเลเซียและสิงคโปร์แล้ว นั่นหมายความว่ามันคือสายส่งเดียวกัน และบริษัท สายส่งไฟฟ้าแรงสูงที่ตั้งขึ้นมาใหม่โดยการร่วมทุนระหว่างจีนกับลาวนั้นที่เขาเรียกว่าบริษัทสายส่งไฟฟ้าแรงสูงแห่งชาติลาว นะตัวย่อเขาจะใช้คำว่า EDL -T T เนี่ยก็คือ transmission line นะฮะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หมายความว่าทั้ง 13-14 เขื่อนในแม่น้ำโขงของจีนทุกวันนี้ที่เรียกว่าหลานซางเจียงซึ่งแปลว่าสายน้ำที่เชี่ยวกราดเนี่ยนะฮะไม่ใช่หลานซางเหมือนเดิมแล้วเนี่ย มันคือสิ่งที่เป็นสายส่งเดียวกันกับสายส่งแห่งชาติของลาว และสายส่งแห่งชาติของลาว ก็มีดีลทางด้านพลังงานกับประเทศไทย รัฐบาลไทยได้ลงนามซื้อไฟฟ้าจากลาวแล้วณปัจจุบันนี้นะครับ 1,500 เมกะวัตต์ ทั้งๆที่ประเทศไทยมีไฟฟ้าเกินความต้องการอยู่นะสาเหตุที่มันเกินก็เพราะว่าโควิดนั่นแหละแต่ว่าในอนาคตถ้าทุกสิ่งทุกอย่างมันกลับมาเหมือนเดิมอุตสาหกรรมนะฮะภาคการท่องเที่ยวอะไรมันกลับมาเหมือนเดิมโดย ฟื้นตัวจากโควิดแล้วเนี่ยพลังงานไฟฟ้ามันก็จะเป็นความต้องการที่มากขึ้น นั่นหมายความว่าไฟฟ้าของจีน สามารถที่จะส่งมาที่ลาว และลาวจากลาวก็ส่งมาขายอาเซียนได้ตามความต้องการด้านพลังงานนั้น ถ้าจะพูดแล้วสิ่งที่เกื้อหนุนระหว่างกันตอนนี้นะครับเราจะเห็นยุทธศาสตร์ร่วมชะตากรรมที่ชัดเจนมาก ระหว่างจีนกับลาวในฐานะที่เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ร่วมชะตากรรมอย่างรอบด้าน และไฟฟ้าต่อไปนี้มันก็คือบริหารจัดการโดย จีน รถไฟที่เชื่อมมาแล้ว และไม่น่าจะเกิน7ปีข้างหน้า ก็จะสามารถเชื่อมกับประเทศไทยมาถึงกรุงเทพได้นะฮะเวียงจันทน์มาหนองคายโคราชและกรุงเทพและในอนาคตข้างหน้าก็คือจากกรุงเทพลงไปสุไหงโกลกแล้วก็จะไปต่อมาเลเซียนี่แหละคืออี้ใต้อี้ลู่ของจีนโดยปัจจุบันนี้หุ้นส่วนยุทธศาสตร์ร่วมชะตากรรมที่ตอบสนองให้กับจีน 100% ก็คือลาว ในขณะที่จีนก็เกื้อหนุนลาวในยุทธศาสตร์ที่ลาวต้องการเป็นแลนด์ลิงก์ หม้อไฟ และอีกอันหนึ่งซึ่งลาวต้องการต่อไปนี้ ก็คือการขุดค้นทรัพยากรแร่ธาตุ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง จีนได้สำรวจแล้วเรียบร้อยนะครับในสแกนทั้งแผ่นดินลาวแล้วเรียบร้อย ลาวมีแหล่งแร่ธาตุที่มีความสามารถที่จะลงทุน ถึง570แหล่ง และจีนได้สัมปทานแล้ว ตอนนี้นะครับครึ่งหนึ่ง และถ้าอีกอันหนึ่งซึ่งมันกำลังจะเป็นยุทธศาสตร์สำคัญมากในโลกยุค ICT นะครับคือ Rare Earth จีนสำรวจเจอในลาวเยอะเช่นเดียวกัน และลองนึกภาพอย่างนี้นะ ถ้าลาวต้องการพัฒนาอุตสาหกรรมแร่ธาตุ ทุกวันนี้ก็มีอยู่ละทั้งเหล็กนะฮะทั้งทองแดงทั้งเงินนะครับทั้งทองคำ แล้วก็ยังมีพวกโพแทส ที่จะพัฒนาในเรื่องของถ่านหินถ่านอะไรพวกนี้อีก รวมไปถึงแร่เหล็กในอนาคตและ rare earth ที่เจอจำนวนมากแต่จีนไม่บอกว่ามันมีปริมาณสำรองมากแค่ไหนแต่เอาเป็นว่า จีนได้ตั้งฐานและ base ในลาวแล้วเรียบร้อยในฐานะหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านและการเกื้อหนุนอันนี้เราก็ต้องมองต่อไปนะครับ การที่เขาเป็นหุ้นส่วนเยี่ยงนี้แหละ มันหมายถึง เราเป็นสมาชิกในอาเซียน เพราะฉะนั้นปฏิเสธไม่ได้เช่นเดียวกัน ว่าการเกื้อหนุนของลาวที่มีต่อจีน ในขณะเดียวกันการเกื้อหนุนของจีนที่มีต่อลาว มันย่อมที่จะส่งผล ต่ออาเซียนทั้งกลุ่มด้วยเช่นเดียวกัน แต่ไม่ต้องกลัวนะ ถ้าเรารู้เรื่องพวกนี้ ตั้งแต่วันนี้ เราก็จะวางตัวและ รองรับได้ทัน และสามารถที่จะลุกได้ด้วย ในศักยภาพที่เรามี
เอาเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องหลังจากที่ได้รับฟังเรื่องราวที่สำคัญหลายๆเรื่องราวของอาจารย์ทรงฤทธิ์โพนเงินที่เพิ่นได้ออกมาเว้าถึงเกี่ยวกับอิทธิพลของประเทศจีนอยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงก็คืออยู่ในบรรดาประเทศอาเซียนโดยเฉพาะแม่นในประเทศลาวว่าเพิ่นมีการพัฒนาร่วมกันในด้านใดๆทุกคนดังที่เราได้รับฟังไปให้แหละเนาะบ่าวลุยก็ได้ฮู้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ตัวเองยังบ่ทันได้รับรู้หรือว่ายังบ่ฮู้เลิกเกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวนี้ทุกคน ซึ่งว่าอาจารย์ทรงฤทธิ์โพนเงินเพิ่นก็ได้ ยกเอาปัญหาหลายๆปัญหาหรือว่าเรื่องราวหรือว่าบรรดาโครงสร้างโครงการใหญ่ๆที่จีนมีการพัฒนาอยู่ในบรรดาประเทศอาเซียนก็คือในประเทศที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงเฮานี้เนาะโดยเฉพาะแม่นประเทศลาวเฮาทุกคนที่ว่าจีนร่วมกับลาวพัฒนาก็คือการสร้างเส้นทางรถไฟความเร็วสูงแต่ประเทศจีนหานครหลวงเวียงจันทน์เนาะก็คงอีกบ่โดนเนาะเพิ่นน่าจะเชื่อมต่อเข้าในประเทศไทยแล้วก็ลงไปทางบรรดาประเทศก็คือมาเลเซียและก็อินโดนีเซียทางเบื้องนั้นเนาะก็น่าจะมีแผนสร้างการขนส่งสินค้าร่วมกันหรือว่าการพัฒนาเส้นทางรถไฟร่วมกันในอนาคตบ่ลุยคิดว่าต้องเป็นคืออาจารย์ทรงฤทธิ์เพิ่นได้เว้ามาหั่นแหละเนาะแล้วก็อีกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่จีนสร้างอยู่ในลาวโดยเฉพาะแม่นเขื่อนไฟฟ้าบ่ทุกคนก็คือดังที่เฮาฮู้เฮาเห็นในทุกวันนี้แหละเนาะก็มีหลายๆเขื่อนที่ว่าจีนร่วมพัฒนากับลาวในการสร้างเขื่อนไฟฟ้ารวมทั้งการขุดค้น บ่อแร่และว่าทรัพยากรอีหยังหลายๆอย่างทุกคน ซึ่งว่ามันก็สอดคล้องกับแผนยุทธศาสตร์ของลาวร่วมกับจีนดังที่อาจารย์ทรงฤทธิ์ พลเงินเพิ่นพูดให้เราได้รับฟังหั้นแหละเนาะ และกับพ่อแม่พี่น้องได้มีความคิดเห็นใดๆหรือว่ามีความคิดมุมมองอันใดที่แตกต่างจากอาจารย์ทรงฤทธิ์ พลเงินเพิ่นได้เว้าออกมาหรือว่าสิ่งที่บ่ลุยได้มีความคิดส่วนตัวออกต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟัง ถ้าว่าหากพ่อแม่พี่น้องมีความคิดใดๆก็สามารถคอมเมนต์หรือว่ามีความคิดเห็นเพิ่มเติมได้อยู่ในใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะบ่าวลุยก็จะขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อเนาะ ถ้าหากคลิปวิดีโอต่อไปบ่าวลุยมีเรื่องราวอันใดดีๆ แล้วมีเรื่องราวอันใดที่เป็นตานำมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมก็จะคอยนำมาเผยแพร่มาแชร์ต่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกเนาะ สำหรับมื้อนี้บ่าวลุยก็จะขออำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปเพียงส่ำนี้ สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบาย